วันนี้นะคะที่เราพามาชมก็จะเป็นโครงการเศรษฐสิริพัฒนาการค่ะ เจ้าของโครงการนะคะก็คือบริษัทแสนสิริค่ะ ลักษณะโครงการของที่นี่นะคะจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีพื้นที่โครงการประมาณ แปดสิบห้า ไร่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
Property Selected อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาที่โครงการจริงบ้านจริงที่เรากำลังขายอยู่เลยนะคะ และตอนนี้พลอยนั่งอยู่กับน้องบีมคนสวยนะคะ บีมก็จะเป็นเอเจนต์ของ Property Selected ในโซนของพัฒนาการศรีนครินทร์รวมไปจนถึง เอ แบค บางนาเลยค่ะอ่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านไทยที่แบบบอกเลยว่าน่าอยู่มากพลอยไปมาแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้น้องบีมมาเล่าให้ฟังว่าที่นี่เนี่ยน่าอยู่ยังไงสำหรับเศรษฐสิริพัฒนาการค่ะ
และที่นี่ก็คือบ้านหลังมุมนะคะ แปลงสวยเลยของเศรษฐสิริพัฒนาการค่ะ โดยที่นี่นะคะมีที่ดินนะคะ แปดสิบแปดจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ สองร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะคะ สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ทิศของบ้านนะคะ ก็จะอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ก็เป็นทิศที่ลมพัดเข้าดีเลย แล้วก็แสงสว่างดีนะคะ ถือเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นค่ะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโซน living area ที่ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้จากโซนนี้นะคะ คุณแม่อาจจะทำกับข้าวอยู่ตรงโซนหน้าตู้เย็นนะคะ คุณลูกก็อาจจะนั่งทำการบ้านที่โต๊ะนะคะ แล้วส่วนคุณพ่ออาจจะนั่งเล่นเกมหรือนั่งดูทีวีตรงนี้ได้เลย ก็คือสามารถทุกคนเนี่ยสามารถใช้เวลาร่วมกันในห้องนี้ในพื้นที่เดียวกันค่ะ
บ้านหลังนี้ขายพร้อมเฟอร์นะคะ ทุกชิ้นที่เห็นในวิดีโอนี้ให้ไปพร้อมบ้านในราคานี้เลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นชั้นล่างนะคะ เดินเข้ามาจากประตูโรงรถเนาะ ก็จะมาเจอห้องด้านขวาค่ะ ที่เป็นห้องอเนกประสงค์ ก็จะสามารถใช้เป็นห้องเด็กอ่อน ห้องผู้สูงอายุหรือห้องทำงานก็ได้นะคะ
พื้นที่ครัวฝรั่งหรือครัวโชว์ตรงนี้เราสามารถที่จะทำสลัดเตรียมผลไม้เตรียมอาหารเบาๆได้นะคะ แล้วก็สามารถเดินเชื่อมต่อไปที่โซนของ Dining Area สามารถวางโต๊ะอาหารขนาดใหญ่นะคะ ประมาณ หกถึงแปด ที่นั่งได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครครอบครัวใหญ่จะเปลี่ยนเป็นโต๊ะกลมก็ได้ ข้อดีมากๆของบ้านหลังนี้นอกจากเป็นหลังมุมสามารถจะรับแสงได้ทั่วทุกทิศแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้เนี่ยแทบไม่ได้ต่อเติมอะไรเลยนะคะ เป็นเฟอร์ลอยตัวทั้งหมด นั่นหมายความว่าฟังก์ชันเนี่ยมันยืดหยุ่นมาก คุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามจังหวะชีวิตของทุกคนในครอบครัวได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซนห้องครัวนะคะ อาจจะเป็นจุด love ของแม่บ้านทั้งหลายนะคะ เพราะว่าเราสามารถทำอาหารครัวไทยครัวฝรั่งได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องซักล้างค่ะ
ห้องซักล้างตรงนี้สามารถเชื่อมต่อออกไปพื้นที่ outdoor ข้างนอก สามารถต่อเติมขยายห้องได้เลยนะคะ ในส่วนของโถงบันไดก็ทำด้วยไม้จริงนะคะ โปร่งโล่งรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ แม้จะไม่เปิดไฟก็สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ คลิปนี้เราจะพาดูห้องนอนเล็กทั้งสองห้องก่อนนะคะ แล้วจะเก็บ Master Bedroom เอาไว้เป็นไฮไลท์ตอนท้ายค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องนึงค่ะ จะเห็นว่าห้องนี้รับแสงค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ทำให้ดูสว่างแล้วก็โปร่งโล่งมากเลยค่ะ เจ้าของนะคะแต่งสีไว้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีเขียวอมฟ้าเนาะ แล้วก็สลับขาวทำให้ยิ่งดูสว่างดูโล่งดูสบายไปอีกค่ะ ด้านหลังของหัวเตียงนะคะ ก็จะเป็นทิศใต้ค่ะ เวลาเราเปิดหน้าต่างอะไรเงี้ย ลมก็จะดีเลยค่ะ ลมก็จะโฟลว์ แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะแต่งหน้าเล็กๆค่ะ ถ้าสมมติว่าอีกหน่อยมีลูกสาววัยรุ่นเนาะมาอยู่ห้องนี้เนี่ยน้องก็น่าจะ happy เลยค่ะ ส่วนนี้นะคะเห็นนั่งสบายๆแบบนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นบนชั้นสองค่ะ ก็เดินมาจากห้องนอนใหญ่ก็สามารถเข้ามาใช้ชีวิตผ่อนคลายดูทีวีเล่นเกมดูหนังได้เลยค่ะ โดยที่ห้องนี้นะคะจะไม่ค่อยโดนแสงแดดเลยเลยจะไม่ร้อนเลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนฉากบังตานิดหน่อยทำให้คนข้างนอกค่ะมองเราไม่เห็น ถือว่าเป็นห้องนั่งเล่นที่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ชอบมากเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ โดยที่ห้องนี้นะคะ ผนังเตียงฝั่งนี้ก็จะเป็นหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ หัวเตียงเนาะ แล้วก็ด้านหลังอะค่ะ ก็จะไม่ติดกับบ้านใครเลย เป็นบ้านหลังมุมที่แทบจะไม่ติดกับบ้านฝั่งไหนเลยนะคะ มีแค่ด้านข้างเนาะที่จะติด ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางบนชั้นสองนะคะ จะเห็นว่าขนาดค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็มีโซนนะคะ กั้นโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยค่ะ มีกระจกขนาดใหญ่นะคะ มีที่วางของในห้องน้ำตรงนี้ก็มีชั้นวางของให้เรียบร้อยนะคะ เราไม่ต้องหาอะไรมาเพิ่มเลย มีที่ตากผ้าเช็ดตัวเรียบร้อยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ จะสังเกตเห็นว่าห้องขนาดใหญ่มากค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางเลย แล้วก็แสงนะคะ มาจากทางด้านข้าง เอ่อ เป็นทิศตะวันออกนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ จะพามาดูระเบียงด้านหน้าค่ะ ก็ระเบียงนะคะ จะเป็นเต็มพื้นที่เลย มีขนาดใหญ่มาก เปิดออกไปนะคะ ก็จะเห็นสวนด้านหน้าบ้านค่ะ ที่มีเราอาจจะปลูกต้นไม้เป็นต้นไม้สวยๆ หรือแบบแก้วเจ้าจอมอะไรเงี้ย มองลงไปก็จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ
หลังนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าถือว่า สาม ด้านเนี่ยไม่ติดเพื่อนบ้านเลยนะคะ พื้นที่สวนหน้าบ้านเองเนี่ยก็จะเป็นวิวให้กับ Master Bedroom ค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ในห้องนอนใหญ่ ก็จะเห็นว่าแบบใหญ่ แล้วก็เหมือนห้องน้ำในโรงแรมห้าดาวเลยค่ะ ตรงอ่างล้างหน้านะคะ ก็จะมีก๊อกสองตัวสองอันนะคะ ก็สามารถใช้พร้อมกันได้เลย คนหนึ่งอาจจะแปรงฟันตอนเช้าด้วยกันเนาะ แล้วก็ด้านหลังอะค่ะ ก็เป็นอ่างอาบน้ำ อาบน้ำพร้อมกันได้เหมือนกัน แล้วก็มีฝักบัวนะคะ แยกเป็นห้องเล็กค่ะค่ะ นี่ก็จะเป็น walk-in closet ในห้องนอนใหญ่นะคะ จะเห็นว่ามีสองฝั่งเลย ก็ฝั่งผู้ชาย ฝั่งผู้หญิงใช้ร่วมกันได้ มีตู้ให้วางเยอะเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะวางเป็นพวกมินิบาร์อะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ แล้วก็ด้านในสุดนะคะ เป็นโซนแต่งหน้านะคะ ก็จะมีกระจกบานใหญ่เลยค่ะวันนี้นะคะเราก็มาดูกันที่บ้านไทยทองหล่อนะคะ
อ่า
โดยที่ตัวบ้านนะคะก็คือจะอยู่ในแปลงมุมด้านหลังนะคะกับด้านข้างของบ้านเนี่ยไม่ติดใครเลย
อืม อืม
รู้สึกว่าถนนเนี่ยเขาร่มรื่นเนาะแล้วก็
อืม
ไม่วุ่นวายเลยค่ะถนนกว้างด้วยเข้ามาก็คือให้ความรู้สึกเหมือนแบบมาอีกโลกหนึ่งเลยที่แบบมาจากถนนพัฒนาการเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วมันใกล้มากเลยเนาะจะไปไหนมาไหนสะดวกมากๆอืม
ใช่ค่ะก็ถนนเส้นนี้นะคะสามารถตัดออกไปได้หลายช่องทางเลยค่ะคือเราจะไปแบบทางบางนาตราดอ่ะเราก็ออกไปทางนู้นได้หรือว่าจะไปทางด้านหลังที่เป็นไปสวนหลวงรเก้าก็ไปได้เหมือนกันอืม
ค่ะ อ่า อ่า ใช่ไปวิ่งตอนเช้าสวนหลวงรเก้าปั่นจักรยานมีบึงหนองบอนด้วยอยู่ใกล้ๆคือถ้าเกิดว่าเป็นสายที่ครอบครัว family ออกกำลังกายสายสปอร์ตชอบตรงนี้แน่นอนอ่าพี่ถามนิดนึงน้องบีมที่นี่เนี่ยเขาอะสร้างมากี่ปีละสร้างตั้งแต่ปีไหน
เอ่อ ก็ตั้งแต่โครงการเริ่มนะคะก็ตั้งแต่ปีห้าเก้าเนาะสองห้าห้าเก้าแล้วก็แล้วเสร็จเนี่ยพร้อมเข้าอยู่ก็ปีหกสองค่ะ
อืม ปีหกสองตอนนี้ก็หกเจ็ดก็ประมาณห้าปี
อืม ใช่ค่ะ
อ่ากำลังสวยเลยสำหรับบ้านมือสองไม่เก่าไม่ใหม่จนเกินไปนะคะทำไมบอกว่าไม่ใหม่ จนเกินไป เพราะว่าบางทีเนี่ยบ้านที่เขาสร้างมาใหม่ๆเนี่ยดินยังไม่เซ็ตตัว พื้นรอบบ้านเนี่ยมันจะมีการทรุดตัว บางทีแล้วการก่อสร้างดีไม่ดีเรายังมองไม่เห็น แล้วก็เพื่อนบ้านเองสิ่งแวดล้อมรอบๆเนี่ยมันยังไม่เจริญพร้อมกับตัวบ้าน แต่พอ ห้า ปีผ่านไปเนี่ยมันก็เริ่มมีอาหารการกิน มี community mall มีอะไรที่เข้ามา service คนที่อยู่ในบ้านตรงนั้นนะคะ อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือมันไม่ได้เก่าเกินไป ห้า ปีเนี่ยมันยังไม่ได้โทรมบ้านอายุที่จะโทรมอาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ปีบวกลบนะคะ อันนี้เราก็อยู่ไปสัก generation หนึ่งพอลูกโตเราก็ค่อยย้ายออกก็ได้อืม
อืมค่ะพี่พลอยพูดถึงเรื่องนี้นะคะก็คิดขึ้นมาได้เลยระหว่างที่เดินดูตัวบ้านเนี่ยค่ะไม่มีพื้นทรุดเลยแล้วเท่าที่คุยกับเจ้าของบ้านนะเขาบอกว่าตรงบริเวณโครงการนี้คือสูงจากระดับในบริเวณรอบๆค่อนข้างมากคือถ้า
ใช่ อ่าน้ำไม่ท่วมใช่ไหม
ใช่ฝนตกน้ำท่วมมั่นใจมากโซนนี้ไม่ท่วมค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ เพราะว่าโครงการที่มันขึ้นใหม่ๆเนี่ยถนนมันก็จะถมสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองด้วยว่าระดับพื้นตัวโครงการเรากับพื้นถนนเนี่ยอะไรมันสูงกว่ากันเนาะอ่าเรื่องถัดมาจำนวนหมู่บ้านจำนวนบ้านในที่เนี่ยมีกี่ยูนิตคะ
ใช่ค่ะ อ่าสองร้อยแปดสิบห้ายูนิตค่ะ
น้อย
ใช
น้อยมาก
่
แต่ว่าสงบมาก อืม เนี่ยเท่าที่นั่งมาคลับเฮาส์เนี่ยเกือบ ชั่วโมงหนึ่งยังไม่มีลูกบ้านมาใช้เลย <laughs> คือสงบเงียบมาก
ค่ะ
นั่นแปลว่าคือ คุณอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเพื่อนบ้านจะเสียงดัง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือรถไม่ติด บางหมู่บ้านเนี่ยคือเข้าไปแล้วคือเป็นเวิ้งอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าทางเข้าหรือทางออกเนี่ยคือเป็นคอขวดดังนั้นคุณเจอรถติดแน่นอนสำหรับการที่คุณไปอยู่ในอาณาจักรแห่งนั้นนะ
อืม
แต่อันนี้เนี่ยมันแค่ สองร้อย กว่ายูนิตเนี่ยออกไปคือเจอถนนใหญ่เลย จะเข้าเมืองขึ้นทางด่วนออกไปพัทยงพัทยาใกล้หมดทุกอย่าง และถนนก็คือ กว้างมาก อ่า
ที่สำคัญนะคะอีกเรื่องหนึ่งแถวนี้ค่ะโซนย่านโซนเก่าเนาะร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะมากเลยค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวท้ายคลิปเราพาไปกินแน่นอนนะคะ
ย้ำกันอีกครั้งบ้านหลังนี้กำลังขายอยู่นะคะ เป็นบ้านหลังมุมไซส์กลางนะคะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร เนื้อที่ดินเกือบ เก้าสิบ ตารางวา และมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พร้อมห้องเมด และห้องที่สามารถปรับเป็นห้องเด็กอ่อนหรือห้องผู้สูงอายุที่อยู่ด้านล่างได้นะคะ มีทั้งครัวไทย ครัวฝรั่ง มีพื้นที่ซักล้างสำหรับแม่บ้าน ส่วนพื้นที่ชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน โดยที่ห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว ส่วนห้องนอนเล็กเนี่ยจะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ครอบครัวเนี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสาม คนนะคะ หรือว่าอาจจะมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านด้วยก็ยังได้ค่ะ หน้าบ้านหลังนี้เป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจะไม่ร้อนเลย ลมเย็นนะคะ แล้วฝั่งข้างบ้านเนี่ยจะมีบึงน้ำขนาดใหญ่นะคะ ทำให้บ้านเราเนี่ยรับลมเย็นตลอด พื้นที่ด้านรอบตัวบ้านจะมีพื้นที่เหลือทั้งหน้าบ้านข้างบ้านและก็หลังบ้านค่ะต่อเติมได้สบายเลย สภาพบ้านคือใหม่กริบมาก เจ้าของแทบจะไม่เคยเข้าอยู่เลยนะคะ แล้วบ้านเดิมๆเลย เหมาะกับคนที่อยากจะได้บ้านสำหรับมาตกแต่งเองตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะ แต่ก็อยากได้ทำเลดีๆด้วยอะโครงการใหม่ไม่มีทำเลดีแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเหมือนคุณซื้อมือหนึ่งเลยนะ ในทำเลที่คัดสรรมาแล้วนะคะ พื้นที่บ้านรอบๆเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์ อาหารการกินครบ เพื่อนบ้านก็คัดมาแล้วเรียบร้อย ด้วยโครงการเศรษฐสิริบายแสนสิรินั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะแวบออกจากโครงการพาไปกินร้านอร่อยใกล้บ้านกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านคาเฟ่นะคะ สามร้อยหกสิบ อาวค่ะ ก็ออกมาจากหมู่บ้านนะคะ แค่ สาม นาทีก็ถึงร้านแล้วค่ะ ก็ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านคาเฟ่ and restaurant เนาะก็จะมีทั้งอาหารคาว อาหารไทย อาหารแบบพิซซ่า กาแฟ เบเกอรี่ ขนมเค้กค่ะ ก็เป็นร้านที่มาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยค่ะ
น่ากินมาก นี่พิซซ่าดูดีอ่ะ แป้งบางกรอบ
อาหารมาเสิร์ฟครบแล้วน่าทานไหมคะ ก็มีทั้งอาหารไทยพิซซ่าเนาะอาหารต่างต่างประเทศ
เออ นี่มี
แล้วก็
ช็อกโกแลตอันนี้ก็อร่อย อ่ะพิซซ่าแป้งบางกรอบ และอันนี้เมนูเด็ด
เมนูข้าวผัดรถไฟ เห็นรีวิวมาจากในเน็ตน่ากินมาก ตามมาเพราะสิ่ง่นี้
ใช คือถ้าร้านไหนข้าวผัดอร่อยแปลว่าคือร้านนั้นคือแบบเด็ดเนาะ
ก็แถวเนี้ยค่ะจะมีร้านอาหารแบบเนี้ยผุดขึ้นมาเรื่อยๆเยอะมากคือแบบบรรยากาศดีอาหารน่ากินอื
ใช่ เ
ไหน
ม
พราะว่ามันเป็นเส้นพัฒนาการตัดใหม่เนาะ
อธิบาย
ใช่
ถนนตัดใหม่จะมีความอย่างเงี้ย นอกจากถนนกว้างใหญ่ถนนดีเข้าเมืองสะดวกแล้วเนี่ย ก็จะมีร้านอาหารที่เป็นสไตล์แบบเท่ๆ เปิดใหม่อยู่ใกล้ๆบ้านเราอืม
ใช่ค่ะ ร้านนี้นะคะมาตอนเย็นบรรยากาศก็ดีมีแบบดนตรีสดในสวนคือนั่งแบบ
อ่าจริงเหรอ
ใช่ตอนเย็นก็คือดีไปอีกแบบหนึ่งกลางวันก็ดี
โอ้ยเออ เออ
อ่ะไหนอธิบายแล้วว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะเมนูนี้
เมื่อตะกี้ไงข้าวผัดรถไฟอ่ะอันนี้อะไรก่อน
อ่ะดีเลย
เอ่อยำวุ้นเส้นทะเลค่ะ
ยำวุ้นเส้นแบบโบราณด้วยเนาะเนี่ยมีกุ้งแห้ง
เออเออ
ใช่ใช่ใช่
เส้นดีอันนี้เดี๋ยวเราต้องรีบกินเดี๋ยวเขาจะอืด
อ่ะลองชิมลองชิม
โอเค
<laughs> อ่ะลองชิมก่อนน้องบีมลองชิมเลย
อ่ะถัดมาก็คืออันนี้เป็นอ่ารถไฟ
ข้าวผัดรถไฟเม่นูของพี่พลอยเองชอบกินข้าวผัด
ใช
เขาบอกว่าหอมมากหอมกระทะนี่
อ่า เออ
ลองชิมดิ
อ่ะ
คือพี่ก็ไปดูบ้านมาหลาย type ตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ใช่ไหมแต่พี่ว่า type ของ เจ้าของบ้านหลังเนี้ยคือดีเพราะว่ามันเป็นแบบ type กลางๆมีสี่ห้องนอน
ขอไม่นานขอไม่นาน
เออมีสี่ห้องนอนแล้วห้องน้ำเนี่ยคือห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัวแต่ว่าห้องนอนเล็กเนี่ยก็มีห้องน้ำแยกคือมันเหมาะกับคนที่มีลูกประมาณหนึ่งคนลูกเรียนประถมมัธยมอะไรเงี้ยมีคุณพ่อคุณแม่ มาอยู่ด้วยบ้างเป็นครั้งคราวอ่ะห้องข้างล่างเนี่ยปรับเป็นห้องเด็กอ่อนได้แปลว่าเราอ่ะซื้อบ้านหลังเนี้ยได้ตั้งแต่กำลังตั้งท้องลูกเล็กๆวางเตียงเด็กข้างล่างจนถึงลูกโตมัธยมก็อยู่ได้เออ
อืม ค่ะ
มาเรามาปิดคลิปกันน้องบีมวันนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมมาดูบ้านที่น่าอยู่นะคะที่แถวย่านพัฒนาการโดยที่วันนี้เราไปเศรษฐสิริพัฒนาการมาแล้วก็ปิดท้ายมาพากินของอร่อยใกล้บ้านนะคะที่ คาเฟ่แห่งนี้นะอ่ะ อยากให้น้องบีมฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากรายการนิดนึงค่ะ
บีมนะคะบีมจะเป็น agent ของ Property Selected ที่ดูแลโซนบางนานะคะ
พัฒนาการศรีนครินทร์วงแหวนอ่อนนุชไปจนถึง เอ แบค บางนาเลยนะคะอ่า
ค่ะก็ ฝากติดตามแล้วก็รับชมรายการต่อไปของเราด้วยนะคะกับการพาดูบ้าน
รายการใหม่ของช่อง Property Selected นะคะดำเนินรายการโดยน้องบีมคนสวยนะคะพาดูบ้าน by Property Selected อันนี้มัน อี พี ที่หนึ่ง เดี๋ยวติดตาม อี พี ถัดไปจะมีหมู่บ้านไหนสวยๆ มาพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
ท่านใดที่ต้องการฝากซื้อขายเช่าบ้านหรูใกล้โรงเรียนนานาชาติ ย่านพัฒนาการศรีนครินทร์วงแหวนอ่อนนุชจนถึง เอ แบค บางนา ติดต่อน้องบีมมาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at Property Selected เราคัด คุณคุ้ม